สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 11 สิงหา 64 นะครับ ทุกท่านครับจำนวนผู้ติดเชื้อวันนี้ก็ขึ้นมาเกิน 20,000 อีกแล้วนะครับ ก็หวังว่าตัวเลขจะไม่มากไปกว่านี้นะครับ สำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับ ก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ ผมได้ทำคลิปไว้ตั้งแต่ช่วงเมื่อวานตอนเย็นแล้วนะครับ เรื่องมติครม.เกี่ยวกับมาตรา 39 มาตรา 40 รวมถึงการ มีการกำหนดให้รายใหม่สมัครได้ถึงวันไหนบ้างในกลุ่มจังหวัดไหนบ้างนะครับ ก็จริงๆก็คือแจ้งไว้หมดแล้วนะครับ วันนี้ยังไม่มีข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ยกเว้นว่าบางท่านอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวาน ก็จะขอสรุปในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มติครม.เมื่อวานก็คือมาตรา 39 มาตรา 40 ใน 29 จังหวัดสีแดงเข้มทั้งหมดนะครับ ได้เยียวยา 5,000 นะครับ แน่นอนนะครับ ซึ่งรายละเอียดว่าจะตัดสินนะครับ อย่างไรว่าจะดูอย่างไรว่าอยู่ใน 29 จังหวัดหรือไม่นั้นนะครับ รายละเอียดก็ต้องกลับไปที่ประกันสังคมนะครับ ซึ่งผมเคยแจ้งไว้ก่อนหน้านี้เป็นหลักการแล้ว เช่นมาตรา 39 ดูจังหวัดที่สมัคร มาตรา 40 ดูทั้งจังหวัดที่สมัครแล้วก็จังหวัดที่ส่งเงินสมทบนะครับ ซึ่งอันนั้นก็ยังไม่ได้มีการกล่าวถึงอย่างเป็นทางการในมติครม.แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็กำหนดโดยประกันสังคมนะครับ ถ้าหากว่าออกมาเป็นหลักเกณฑ์ทางการก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เมื่อวานนี้ผมก็ส่วนใหญ่จะพูดถึงการสมัครใหม่นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คนที่ยังสมัครทันก็คือคนที่ สมัครมาตรา 40 นะครับ ที่ยังสมัครทันก็คือผู้ที่อยู่ใน 3 จังหวัด ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ 16 จังหวัดที่เพิ่มเข้ามาหลังสุด ยังสมัครทันมีเวลาสมัครมาตรา 40 ได้ไปจนถึงภายในวันที่ 24 สิงหานะครับ ฉะนั้นยังมีเวลานะครับ ยังสามารถสมัครทันนะครับ ย้ำนะครับว่ายังสมัครมาตรา 40 ทัน มติครม.บอกว่าให้สมัครได้นะครับ ทั้ง 3 จังหวัด แล้วก็ 16 จังหวัดที่เพิ่มเข้ามา ส่วน 10 จังหวัดแรกนะครับ ก็หมดเวลาไปแล้วนะครับ ซึ่งมีการกำหนดให้ภายในวันที่ 31 กรกฎาคม แล้วก็จ่ายเงินภายในวันที่ 10 สิงหา เมื่อวานนี้มติครม.ก็เหมือนกับว่าจะให้สมัครได้ด้วยนะครับ ทั้งสมัครและจ่ายเงินภายในวันที่ 10 สิงหา วันนี้ 11 สิงหาก็ล่วงเลยมาแล้ว จึงหมดเวลาไปสำหรับ 10 จังหวัดแรก ยกเว้นว่ามีการเปลี่ยนแปลงอนุโลมให้เพิ่มเติม ก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้วิธีการรับเงินก็รับเงินผ่านระบบพร้อมเพย์เหมือนกับมาตรา 33 เลยนะครับ และ สำหรับผู้ที่ ทำอาชีพอิสระนะครับ ย้ำนะครับ มาตรา 40 เป็นอาชีพอิสระไม่ได้มีกิจการมากำหนด หลายท่านยังสับสนว่ามาตรา 40 นั้นต้องอยู่ใน 9 กิจการหรือไม่ ไม่เกี่ยวกันนะครับ 9 กิจการนั้น ตัดสินกับม33 นะครับ ซึ่งเวลานายจ้างเขา จดทะเบียนมาตรา 33 นะครับ กิจการเขาต้องมีการระบุว่ากิจการอะไร แต่เวลาเราสมัครมาตรา 39 มาตรา 40 นั้นทุกคนถือว่าเป็นอาชีพอิสระหมด ทีนี้ใครสามารถสมัครมาตรา 40 ได้บ้าง ทุกคนเลยครับ ที่ไม่ใช่ข้าราชการ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในมาตรา 33 นะครับ แม้ว่าท่านจะมีหรือไม่มีบัตรสวัสดิการไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าหากว่าท่านใช้สิทธิ์บัตรทองอยู่ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกตัดสิทธิ์บัตรทองไม่ถูกตัดนะครับสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลที่ท่านอยู่ใช้อยู่เดิมจะไม่ถูกตัดเลยไม่ว่าท่านจะใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลอะไรเพราะว่ามาตรา 40 นั้นไม่ได้มาตัดสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลมาตรา 40 จริงๆแล้วก็ไม่ใช่สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลนะครับ มาตรา 40 นั้นเป็นการให้เบิกการชดเชยการขาดรายได้ในขณะที่ท่านเจ็บป่วยเข้ารักษาพยาบาลเท่านั้นฉะนั้นสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลจึงต้องย้อนกลับไปใช้สิทธิ์เดิมที่ท่านมีอยู่นั่นเองฉะนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของการจะถูกตัดสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลนะครับ อาชีพ ทุกอาชีพได้หมดเกษตรกรก็ถือเป็นอาชีพอิสระค้าขายก็อาชีพอิสระนะครับอาชีพรับจ้างต่างๆนะครับประกอบธุรกิจต่างๆคือท่านไม่มีนายจ้างก็ถือว่าเป็นอาชีพอิสระทั้งหมดที่สามารถสมัครมาตรา 40 ได้นะครับสมัครได้ทั้ง 7-Eleven ธกส. Big C หรือแม้กระทั่งสมัครออนไลน์แล้วค่อยไปชำระเงินตามช่องทางที่กำหนดก็ยังทันนะครับก็ขอแจ้ง ประชาสัมพันธ์นะครับหลายท่านสอบถามมาอีกว่าเมื่อวานนี้มติครม.ไม่เห็นมีการพูดถึงว่าจะเยียวยา 13 จังหวัดแรก 2 เดือนยังเหมือนเดิมไหมคำตอบก็คือยังเหมือนเดิมนะครับ13 จังหวัดแรกเยียวยา 2 เดือน 16 จังหวัดหลังเยียวยาเดือนเดียวซึ่งหลักการนี้อนุมัติไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ บางท่านก็ยังสับสนอยู่ว่า มาตรา 39 มาตรา 40 นั้น ถ้าหากว่าอยู่ใน 13 จังหวัดแรกแปลว่าได้ 5,000 บาท 2 เดือนใช่ไหมถูกต้องนะครับก็คือได้ 5,000 บาท 2 เดือนส่วน 16 จังหวัดหลังก็ได้ 5,000 บาทครั้งเดียวเดือนเดียวนั่นเองตอนนี้กำหนดการล่าสุดที่ออกมาก็คือภายในวันที่ 24 สิงหานะครับมาตรา 39 มาตรา 40 จะมีการเร่งจ่ายก่อนกำหนดสำหรับ 10 จังหวัดแรกก่อน นะครับจะต้องก่อนวันที่ 24 สิงหานี่คือมติครม.นะครับ ส่วน 3 จังหวัดกับ 16 จังหวัดกำหนดการมาตรา 39 มาตรา 40 ยังไม่ออกมา ซึ่งรวมถึงมาตรา 33 ใน 13 จังหวัดแรกที่จะได้งวด 2 ยังไม่กำหนดแล้วก็มาตรา 33 ใน 16 จังหวัดหลังนะครับก็ยังไม่ออกมาเช่นเดียวกันตอนนี้นะครับข่าวสารก็ยังมีเพียงเท่านี้แต่คาดว่าหลังจากนี้ไปนะครับข่าวสารจะออกมามากขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าก็ใกล้กำหนดการนะครับคาดว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังดำเนินการนะครับในเรื่องของการกำหนดวันเวลาก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ